บะหมี่ผักโมโรเฮยะ โมโรเฮยะ บะหมี่ผสมผักเพื่อสุขภาพ อืม Very good. เรโคเรโคเร
ไม่ต้องเอาแล้วเพราะข้างหลังไม่มีอะไรก็ไม่รู้
และมาแล้วติ่มซำสี่ฤดู ขนมจีบหมูจะมาพร้อมกับน้ำจิ้มจิ๊กโคนะ อืม เนื้อหมูของขนมจีบนะในขนมจีบนะมันลงตัวมากแป้งขนมจีบไม่หนาฐานของขนมจีบนั้นรองด้วยแครอท อืมเป็นยำแมงกะพรุน อืมหอมมาก มันจะเป็นยำแมงกะพรุนแบบรสชาติเผ็ดๆนิดหนึ่งนะ อืม ตัวแมงกะพรุนนี่กรอบมากลงตัวมากมะพร้าวหิมะ
ว่าไง
รส มะพร้าวหิมะ
ไม่ก็กะทิไง